สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องฝนใหญ่สิมา ได้ยินแต่เสียงฟ้าฮ้องครึมๆแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนจะมาแล้ว หมาอ้วนย้าน น้องมีตังเขากลัว พี่ลูกตาลอยู่ในนี่ เอาอันนี้มากางไว้พี่ลูกตาลมาขันไว้ แล้วเล่นพักผ่อนกับมีตังนั่นแหละ มีตังเขาก็กลัวฝนเอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากค่ะ พี่ลูกตาลอยู่ ในศอกนี่ ปิดไว้ย่านเสียงฟ้าฮ้องขยับมาตรงนี้อีกหน่อยสิลูกนี่ เร็วๆ FC ไม่เห็นเร็วๆขยับมาอีกหน่อยเร็วๆมานั่งตรงนี้ เร็วๆเร็วๆเห็นไม่เต็มน่ะเห็นไม่ชัดน่ะ ไม่เห็นไม่ชัดนี่แหละ นั่นมองดูนนมองดู FC เร็วๆมองดู FC ในกล้องเร็วๆเอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากค่ะ ฝนจะตกแล้ววันนี้ ฟ้าฮ้อง ย่านฟ้าติ เมื่อคืนนี่ก็ฟ้าฮ้อง ฝนสิตก ฝนจะตกฟ้าร้อง เอ้ยหมาอ้วนเด้อ นั่นอีแม่ก็เริ่มง่วงนอนแล้ว มันเสียงฝนจะมาแล้วได้ยินปกแป๊กปอกแป๊กแล้ว ฝนตกช่วงนี้ฝนตก มานี่ หลายมื้อแล้วพี่น้อง เหมือน พายุเข้า นี่ได้เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วแล้วฟ้าก็ฮ้องบัดนี้ลูกๆก็ย้านบัดทีนี้ พี่ลูกตาลมีตังเขาก็กลัวเสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องเขาก็กลัวสองพี่น้องเขาก็กลัว พี่ลูกตาลเขาไปหมดอยู่ในศอกก่อน น่ะมาแล้ว ฝน ปกแป๊กปกแป๊กมาแล้วนี่อัดคลิปก่อนเสร็จก่อนใช่ไหมลูกเนาะ แล้วค่อยตกเนาะ นี่อัดคลิปยังไม่เสร็จเลยฝนมาแล้วเนี่ย ความน่ารักของลูกมาฝากจ้า น้องมีตังมาฝากค่ะ ย่านก็ย่านเวอร์วังแต่ได้นี่ ว่ามันย่านธรรมดาได้นี่ย่านแบบเวอร์วัง หมาอ้วน <laughs> ลูกสาวมันก็อ้วนคือแม่ล่ะ แม่พาอ้วนใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะลูกฮะ แม่พาอ้วนก็อ้วนเหมือนแม่แหละ เขามองไม่เห็นนั่นแหละ FC ก็ไม่เห็น FC เขาก็ไม่เห็นมีตังค์นั่นแหละเบิ่งที่ละพี่น้องท่านั่ง เบิ่ง ท่านั่งเขา โอ้ย นั่งคือกุลากุตังน่ะตากพัดลมขนปลิวแหว่งๆอาทิตย์บางหันว่าสิพาไปอันตัดขน ว่าสิพาไปอาบน้ำตัดขนกับฝนตกพี่น้องพาไปบ่ได้ ฝนตก บัดทีนี้ก็เลยว่าเนี่ยถ้าเบิ่งวันอาทิตย์นี่แหละฝนสิตกบ่ ฝนบ่ตกก็สิพาไปอาบน้ำตัดขนตัดเล็บ อีแม่เฮ็ดเองบ่ไหว แต่ก่อนนี่เฮ็ดเอง บัดทีนี้ปวดหลังปวดแอวเฮ็ดบ่ไหวแล้ว มันสองโตเนาะ เทิงเอื้อยเทิงน้อง ฝนมาแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมจ้ะพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย สู้ๆเด้อ ครีเอเตอร์